เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรตุ๊บตุ๊บตุ๊บแกจะกินกับที่เจอเปิดโตกับตุ๊บแกเปิดมาชนแกไม่รู้ตุ๊กแกกับตุ๊บโตจะกินกับที่เจอเปิดโตกับตุ๊บแกเปิดมาชนแกไม่รู้ตุ๊กแกกับตุ๊บโต จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีที่กินแต่โตอยู่ในห้องนอนให้เราก็ไม่รู้มันบอกว่าไอ้ที่อยู่ในห้องนอนมันคืออะไรเพื่อนมันก็บอกว่าไม่อยากมีแล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรตุ๊บตุ๊บตุ๊บจะกินกับที่เจอเปิดโตกับตุ๊บแกลงมาชนแกไม่รู้ตุ๊กแกกับตุ๊บโตขอเสียงไว้ได้เลยนะ ลงมาชนแกไม่รู้ตุ๊กแกกับตุ๊บโต เดี๋ยว กูอุตส่าห์ลุกลำปางมาวันนี้กูจะยอกเอาหอ กูก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไงก็เลยหลับไปจนถึงเช้าเลยเกิดมาก็ยังไม่เคยที่จะตุ๊กแกตัวเนื้อคู่แต่ก็พัง นั่นมันที่ว่าที่ได้ไปไหว้พระหูกับเมืองไปนะหูมาตั้งสองกำ นึกไปแล้วมันก็ทำไอ้นี่มาสองครั้งกูขลังกับโตโตยจะกินกับที่จะเสือโตโตกับที่แกลงมาชนแกไม่รู้ตุ๊กแกกับตุ๊กโตจะกินกับที่จะเสือโตโตกับตุ๊กแกลงมาชนแกไม่รู้ตุ๊กแกกับตุ๊กโตที่ที่คือข้าของเจ้าแต่หอจับต้องเพศหอที่ไก่อะรักควายเสียงภาษาแต่ว่าแม่นางถูกแกมึงจอที่ที่คือข้าของเจ้าแต่หอจับต้องคือหอที่ไก่รักควายเสียงภาษาแต่ว่าแม่นางถูกแกมึงจอ ลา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 เย้ เดี๋ยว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  ดนตรีหยุด เช็คเช็ค one เช็ค เช็ค one ได้ยินเนาะ ฮะ เหรอโอ้โห ให้แกะถ้วย เช็คได้ยินเนาะ กำลังมึงอยู่นี่มึงจะได้ยินเหรอกูถามจริง เดี๋ยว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 เจ๊พระณครเอาเฮ้อ เมียไอ้น็อตกูไปเนี่ย เมียไอ้น็อต เล่าอย่างอ่ะ ฝั่งโน้นได้กูถามเล่าอย่างคนเล่า อีว่าเพื่อนเอากามักชวนมาให้กูกินเนี่ยเหรอ พร้อมนะจะยกแล้วเนอะ แขกผู้เกียรติทุกท่านถ้าใครมีแก้วอยู่ในมือยกขึ้นมาค่ะ ใครยกแก้วนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยความสุขความเจริญจงไหลมาเทมา เงินทองจงไหลมาเทมาหาตัวกูเด้อ ชอบฟังมักฟัง มาตลอด ขอบคุณค่ะขอบคุณเครื่องดื่มด้วยขอบคุณทุกท่านด้วย สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่พะณครนะเจ้ามีใครรู้จักหนูมั่งมีหรือเปล่า นี่คนรู้จักกูเยอะเวอร์ คนที่บอกยกมือมึงไปอยู่ไหนมา เออใครใครกำมือกับใจกำก็ได้หูกับใจพายถ้ากูดังมากูมาปานพ่อไผ่เลยหรอบ้า ขอบคุณนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แหม พ่อแม่ยอกกันมาตันเข้าเกียร์เนาะห้างเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
เขาขอไล่มาให้อยู่แล้ว
เนี่ยครับ
เขาเอาไล่มาให้เอาเรา
โอ้หุ่นอย่างนี้เนี่ยฝรั่งหงนะว่า
รู้ยังไงอ่ะ
คนจะงามงามน้ำใจใช้น้ำหนัก คนจะรักรักที่ใจใช้ต้นแขน คนจะงามงามที่ใจใช้นมแบก ใหญ่ที่แขนล่ำที่ขาไม่ได้หนักหัวไข่เลยค่ะ แนะนำตัวกันสักนิดหนึ่งนะเจ้าแนะนำตัวกันหน่อยหนึ่งน้องบัวบานนะเจ้า น้องชื่อบัวบานแต่ก่อนชื่อบัวบดายก็หามาบานเนี่ยเพราะใครลูกเสือมสอง
ไปทำอะไรมาที่บ้านน่ะ
ไอ้ยังก็
ไปทำอะไรมา
ไปทำอะไรมาถึงบาน
อืม
มึงก็กล้าถามเนาะ ผู้หญิงคนไหนไม่มีผัวระวังตัวไว้ให้ดี
ครับผม
เพราะว่าพ่อใจสมัยนี้มันยอกคู่ขี้กันหมดแล้ว เห็นไหม ยังไม่ทันไรผู้ชายโตหน้าให้กูมาสองดอก
อันนี้ขนาดยังไม่ได้จัดนะ
ไอ้ยังเหรอ
ยังไม่ได้จัดเลยสองดอกแล้ว
อันนี้ยังยังไม่ได้จัดจะได้มาสองดอก
อืม
ฝากตัวก่อนสองดอกบึดเขาหยอกกันเมื่อคืน
ว่าพวกกูแล้ว
งามมาเนาะ ใบเตยไอสยามเจอกูไปนานอาสยองแขวนคอตายแล้ว เรื่องจริง วันนี้มีคนโสดหรือเปล่าคนโสดยกมือค้างไว้หน่อยเร็ว ค้างไว้เลยค้างไว้เลย แล้วใช้มือข้างที่ยกช่วยตัวเองไปก่อนนะ กูก็บอกว่ากูจะไปช่วยยังไงอ่ะ จริงๆเลยด้านหลังเลยด้านหลังเห็นหน้าเปล่า ด้านหลังอ่ะแค่เห็นหน้าแต่บานนี่ยังทำตลอดเลยมึงเนี่ย คนจ้างมาคือพอนะ วันนี้อยู่ด้วยกันแฮมเบิร์นพี่น้องเอ๋ยใครอยากฟังฟังใครไม่อยากฟังเชิญ
ไปไหนอ่ะ
ไอ้ยังก็
เชิญไปไหน
ไปเหี่ยวไปขี้แล้วแต่มึงอ่ะ ช่วงนี้ก็อยากฟังเพลงเหรอ อยากหรือเปล่า มึงไปเปิดซีดีฟังในรถเลย กูปากอยู่ประมาณนะ หันตะกี้โคโยตี้ขึ้นมาก่อนเพลงบุ้มบุ้มเพลงมันใบมันเง่ามันอยู่อย่างนี้แหละ มันจะว่ามันงามไม่หนอ พูดตาเด้อถ้าสาวๆที่แต่งตัวเรียบร้อยนั่งตั้งหน้าแก้ผ้ามึงตายหมดเลยนะบนเวทีอะ อขึ้นมาคนตั้งลูกมาเต้นกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บมึงอยู่เนี้ย ห้ามยิ้มเป็นโคโยตี้ห้ามยิ้มแปลกหน้าเหมือนขี้บะซุปเนี่ย อยู่เนี้ยวะ มันยากมาอย่างนะ มึงมีนมนี่ ถ้ากูได้แปลงนมมามึงตายเพราะกูจะแปลงยังหมาเนี่ยกูรู้ว่าไอ้อะ
ทำยังไงให้เหมือนหมา
ฮะ
ทำยังไงอ่ะ
บ่เคยหันมาเกิดลูกแล้วไงการนมมันจะไหลเต้าทิ้ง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  เดี๋ยวคือถ้าแปลงนมยังหมาเนาะถ้าเกิดว่าเขาแก้ผ้ากูจะเปิดผ้าออกปุ๊บมาซื้อบ่าวมาสิบคนกินนม
กล้าทำเหรอ
เออแล้วพอใจเข้ามาปุ๊บกูเอ็นดูไปสองตัวตั้งลุ่มถ้าแปลงยังหมามันจะต้องมีที่หน้าขาน้อยหนึ่ง มาสองตัวเนี้ยได้ดูหัวนมแต่ตัวบาหันคนได้ดูหัวอื่น อะไร ถึงแม้ว่าหน้าตากูจะสวยกล้วยอาจจะใหญ่กว่าหัวมึงก็ได้นะคะ ทุกวันนี้กูนอนกับผัวต้องปิดไฟอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เปิดไฟเอามาได้ผัวจะแขวนคอตายเพราะความเป็นชายกูมีไงหรือมันมาก อันนี้ เรื่องจริง วันนี้มีโปรโมชั่นตะกี้ถามไอ้เนทไอ้น็อตแล้วมีโปรโมชั่นโต๊ะไหนที่มีผู้ชายเกินสี่เออมีผู้ชายที่ไม่มีชะนีเลยในโต๊ะมีหรือเปล่าคะ มี
เอายกมือขึ้นเลย
มีหนึ่งสอง
ตรงหน้า
หนึ่งสองสาม มึงจะลุกไปไหนไม่นั่ง
เอ๊ะ
แหม
ฟังลุกเลย
เดี๋ยวบางโต๊ะอยากได้โปรโมชั่นดึงแขนเมียมึงลุกเลยมึงลุกเลย โต๊ะนี้นะเออนะนะชะนีมานั่งแล้ว ยกโต๊ะนี้ชายล้วน ชายล้วนยกโต๊ะนี้เลยละโต๊ะแรกที่กูหมายตา